สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ อี พี นี้เป็น อี พี โปรเคลียร์ตู้ครับ หลังจากที่เราเคยจำหน่ายไปหลายๆ อี พี แล้วครับ วันนี้ก็จะนำมาจำหน่ายอีกเช่นเคยครับ แต่วันนี้จะมีพริกกับเกลือราคาพิเศษมาด้วยนะครับ ใครสนใจพริกกับเกลือนะครับเนาะ อี พี ที่แล้วเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ อี พี นี้จะเป็นราคาโปรพิเศษเลยครับผม ใครสนใจก็รอท้ายคลิปได้เลยนะครับเนาะจะไล่เรียงตามลำดับขึ้นไปนะครับเนาะเช่นเคยครับบอนสีลูกไม้เราก็จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเช่นเคยครับ แล้วก็พริกกับเกลือเราจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทครับผม เป็นโปรเคลียร์ตู้เลยนะครับ ใครสนใจก็ไม่ควรพลาดเลยครับ อี พี นี้เนาะส่วนค่าจัดส่งครับ เช่นเคยครับอ่าถ้าเป็นระบบโอนนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอส ทั่วประเทศเลยครับผมสำหรับท่านที่สนใจต้นไม้นะครับเนาะก็สามารถเพิ่มเพื่อนจาก คิว อาร์ Code ที่มุมจอได้เช่นเคยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่อยู่ตรงหน้าจอได้เช่นเคยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันที่ต้นแรกกันเลยครับต้นที่หนึ่งครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ต้นที่สองครับ สีแดงสดๆเลย ติดเปื้อนๆแบบนี้นิดๆนะครับ ต้นที่สองครับต้นที่สามครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ต้นที่สี่ครับ สายเปรอะไม่ควรพลาดเลยครับต้นนี้ ต้นที่สี่เนาะสวยๆเลยครับ ต้นที่ห้าครับ สวยมากครับต้นนี้ ต้นที่หกครับ แดงสดๆเลยครับต้นนี้นี่ต้นที่หกเนาะ ต้นที่เจ็ดครับ ต้นนี้กระดูกสวยมากเลยครับกระดูกสีดำเลยเนาะใบสีออกแดง เลือดหมูแดงนกเลยครับแดงเลือดนกเลยครับสวยมากต้นนี้เนาะแดงอมชมพูเลยครับต้นที่เจ็ดครับ กระดูกดำสวยมากเลยครับ ต้นที่เจ็ดเนาะ ต้นที่แปดครับ นี่ก็แดงได้ใจจริงๆครับ ต้นที่เก้าครับ สวยครับต้นนี้ ต้นที่สิบครับ ต้นที่สิบเอ็ดครับนี่ก็แดงสวยมากครับ ต้นที่สิบสองครับต้นนี้รู้สึกจะได้สองต้นเลยมั้งครับเนี่ยน่าจะมีลูกด้วย ต้นที่สิบสองครับ ต้นที่สิบสามครับนี่สวยๆเลยครับ สวยมากต้นนี้ ต้นที่สิบสี่ครับอืมด่าง สวยมากนะครับ มือผมไม่นิ่งนะโทษทีนะครับเนาะ นี่ต้นนี้สวยครับใบนี้สวยเห็นไหม ต้นที่สิบห้าครับหมูชมพูสวยมากเลยครับ ต้นที่สิบหกครับโอ้ตัวนี้ต้นใหญ่ครับฟอร์มใหญ่เลย ฟอร์มใหญ่แน่ต้นนี้ ต้นที่สิบหกครับ ต้นที่สิบเจ็ดครับ สวยๆเลยครับ ต้นที่สิบแปดครับโอ้ยอันนี้สวยครับ มีทุกสีเลยเห็นไหมชมพูขาวเขียวเปิด สวยๆแบบนี้เลยต้นที่สิบแปดครับ ต้นที่สิบเก้าครับโอ้ยสวยๆเลยครับ นี่คือใบก่อนหน้าเนาะให้ดูใบก่อนหน้าก่อนต้นที่สิบเก้าครับนี่คือใบล่าสุดครับ สวยๆเลยครับต้นที่สิบเก้า ต้นที่ยี่สิบครับ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ สีเริ่มมาแล้วครับสวยมากต้นนี้ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบสองครับโอ้ยสวยมากครับตัวนี้สวยสวย ต้นที่ยี่สิบสองนะครับเนาะ ติดกัดด่างตัวนี้นิดนึงนะนี่ ยี่สิบสองครับ ต้นที่ยี่สิบสามครับ สวยครับตัวนี้ก็สวยครับ ยี่สิบสามเนาะ ต้นที่ยี่สิบสี่ครับ สวยสวยแบบนี้เลยเปลือกเปลือกนะครับ สายเปลือกไม่ควรพลาดนะครับต้นนี้ ต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ ต้นที่ยี่สิบห้านะครับ สายเปลือกเปลือกอีกแล้วครับ ต้นที่ยี่สิบหกครับโอ้ยสวยต้นนี้ ยี่สิบหกครับ สวยมากต้นนี้ครับ ต้นที่ยี่สิบเจ็ดครับ สายหวานๆครับ ต้นที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ต้นที่ยี่สิบแปดครับโอ้ยอันนี้สวยครับ สวยจัด สวยจริงครับต้นนี้ ยี่สิบแปดครับ ต้นที่ยี่สิบเก้าครับ ข้างในจะมีเม็ดสีขาวเนาะ ในใบนะครับเนาะ เม็ดสีขาวๆอยู่ในในใบนะครับเนาะ ยี่สิบเก้าครับ ต้นที่สามสิบครับ ห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับเนาะชุดนี้นะครับ ต้นที่สามสิบเอ็ดครับอันนี้ก็ยังอยู่ในห้าสิบบาทอยู่นะครับเนาะ สามสิบเอ็ดครับสวยแดงสดดีจัง สามสิบเอ็ดนะครับต้นนี้ ต้นที่สามสิบสองครับชุดนี้จะเป็นพริกกับเกลือนะครับเนาะวันนี้โปรเคลียร์ตู้เลยนะครับเนาะ ต้นละแปดสิบบาทนะครับตั้งแต่สามสิบสองเป็นต้นไปเนาะจะเป็นพริกกับเกลือทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ต้นละแปดสิบบาทนะครับ ต้นที่สามสิบสองครับ ต้นสูงแบบนี้เลยเนาะ ลายสวยๆสดๆแบบนี้เลย สามสิบสองนะครับแปดสิบบาทนะครับเนาะ สามสิบสามพริกกับเกลือเช่นกันครับแปดสิบบาทเช่นกันครับ นี่ต้นสูงแบบนี้เลยครับ สามสิบสามนะครับเนาะ ต้นที่สามสิบสี่ครับพริกกับเกลือเช่นกันครับแปดสิบบาทครับ สามสิบสี่นะครับเนาะต้นสูงสูงแบบนี้เลย พริกกับเกลือนะครับเนาะสามสิบสี่ครับแปดสิบบาทครับ ต้นที่สามสิบห้าครับโอ้ตัวนี้สวย พริกกับเกลือเช่นกันครับแปดสิบบาทครับ พริกกับเกลือนะครับเนาะ แปดสิบบาทครับ ต้นที่สามสิบหกครับพริกกับเกลือเช่นกันครับแปดสิบบาทครับ ต้นที่สามสิบเจ็ดครับพริกกับเกลือเช่นกันครับแปดสิบบาทเช่นกันครับ ราคานี้หาไม่ที่ไหนไม่ได้นะครับพริกกับเกลือแปดสิบบาทเนาะในกลุ่มก็ยังเป็นร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยร้อยสามสิบอยู่เลย ตัวนี้แปดสิบบาทครับผม สามสิบเจ็ดเนาะ ต้นที่สามสิบแปดครับพริกกับเกลือเช่นกันครับ หลอดใหม่กำลังมาเลย สามสิบแปดครับ แปดสิบบาทเช่นกันครับ และต้นสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ ต้นที่สามสิบเก้าครับพริกกับเกลือเช่นกันครับ แปดสิบบาทครับ ครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดครับของ อี พี นี้เราได้ทั้งหมดสามสิบเก้าต้นเนาะใครสนใจต้นไหนครับก็เช่นเคยครับสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอเพิ่มเพื่อนจาก ไลน์ มานะครับเนาะหรือ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะครับเนาะ อ่าบอกจำนวนต้นบอกเลขต้นที่ท่านชื่นชอบนะครับพร้อมแจ้งได้เลยว่า จะอ่าโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะครับพร้อมแจ้งที่จัดส่งได้เลยนะครับเนาะ อี พี นี้ก็จะมีสองเรทราคาครับก็จะมีบอนสีลูกไม้เนาะ ในราคาห้าสิบบาทครับแล้วก็จะเป็นพริกกับเกลือนะครับเนาะในราคาที่แปดสิบบาทนะครับใครสนใจต้นไหนก็ คอมเมนต์บอกกันมาเพิ่มเพื่อนในไลน์มาหรือโทรมาก็ได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับเนาะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับเวลามีต้นไม้สวยๆราคาถูกๆแบบนี้มาจำหน่ายทุกท่านจะได้ไม่พลาดครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ